กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะครับ อยู่กับผมนะครับ TOMMYCASTER นะครับ กับเกม Undermine นะฮะ วันนี้เราจะมาผจญภัยกันต่อนะครับ ตอนนี้อยู่ชั้นหนึ่งนะครับ มา เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ชั้นสี่เหมือนเดิมนะครับซิว่าไอ้ระเบิดเนี้ยมันจะสามารถทำลายกำแพงตรงนี้ได้ไหมครับ โอ้โห ไม่ได้ <laughs> โคตรแข็งแกร่ง มีที่อะไรให้เราหาเห็ด นายเจอมาแล้วเหรอเห็ดน่ะ นี่มันข่าวดีจริงๆเลยนะ ฉันจะได้ออกจากที่นี่ได้สักทีนึง ขอบคุณมากเลย ผู้แข็งแกร่ง ยังไงก็แล้วแต่นะ สำหรับการบริการที่ดีในครั้งนี้ โปรดมาเจอฉันนะ ที่ laboratory ก็คือ lab อ๋อ อยู่ข้างบนนั่นแหละนะ ขอบคุณจริงๆ โอเคครับ คนนี้น่าจะเป็นคนที่รับผิดชอบเรื่อง lab นะฮะ รองเท้า รองเท้า เอ่อ บนน้ำมันหรือบนพิษได้นะ ไม่สนใจฮะ โอเค ไปละ บนน้ำมัน หรือบน อ่า พิษ ไม่เป็นไรครับ หลบเอาแล้วกันนะ เปลืองตังค์ ชั้นอะไรวะเนี่ย ชั้นสาม มาถึงชั้นสี่อีกแล้วครับผม ชั้นสี่ฮะ โอเคครับ เราอยู่ตรงนี้เรา ผมเนี่ยยังไม่รู้ว่า มันเป็นชั้นสี่เดิมหรือชั้นสี่ใหม่นะครับ ต้องลุ้นกันแหละครับ อยากให้เป็นชั้นสี่ใหม่นะครับ จะได้ลุยบอสต่อเลย โอเค ระเบิดเรายังมีอยู่ครับ โอ้ ชั้นสี่ปะโถ มันคือชั้นสี่เดิมครับ ให้ตายเถอะ ทำไมเจ้าโหดร้าย ทำไมแบบไม่มีวาร์ปมาอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ปราบ อืม ไม่มีวาร์ปไม่มีเลยเหรอครับพี่ โอ้โห เออ ตายซะ จริงๆครับเนี่ย กุญแจก็ไม่มีด้วยครับ อ้าว ข้ามไม่ได้ดิ <laughs> ข้ามไม่ได้ดิ อะไร เอ้า ตกโง่ๆแบบนี้ก็มาครับ ปั๊บ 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 ผมไม่มีกุญแจครับ โอ้โห โดนอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมมาใหม่ครับ อ่า มีอีเวนต์เกิดขึ้นครับ ออกไปให้ห่างแลบที่นี่ปิดแล้ว อาจารย์ ผมมาพร้อมกับวัตถุดิบแล้วนะ ขอโทษสำหรับที่ให้รอนานนะอาจารย์ โอ้ นายเองเหรอ มาพร้อมกับของแล้วใช่ไหม ฉันเพิ่งส่งไปเมื่อเร็วๆนี้เองนี่ หวังว่าจะนำสิ่งที่ดีมา แต่ฉันไม่สามารถให้อาหารนายได้ตอนนี้หรอกนะ นำพวกมันเข้ามาดูสิ ไป ตอนนี้เราอาจจะเข้าแลบได้แล้วนะครับ เข้าแลบไปเถอะ โอ้โห ตัวเบลโอ้โห เรามีอะไรที่นี่บ้าง ดูสิ สัตว์จรจัดทำอะไรเนี่ย ใครตามนายมา โอ้โหเป็นสัตว์จรจัดเลยเหรอ เนี่ยเหรอ นี่คือมนุษย์เพื่อนของฉันเอง เขาหาของช่วยฉันน่ะ เขาหาเห็ดให้ อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะ รอแป๊บนึง นี่เป็นคนรับใช้มนุษย์ที่แตกต่างกันนี่ พวกเขาต่างกันไหมนะ ไม่ว่ายังไงฉันเห็นว่าผู้รับใช้ของอากานอสไปไกลกว่าขอบเขตเยอะแล้ว แต่นายยังมีประโยชน์สำหรับฉันอยู่ ฉะฉะนั้นไม่เป็นไร อยู่ใกล้ๆฉันไว้ก็ได้ ฉันค้นหาสูตรอาหารในเมืองน่ะ นายสามารถส่งมันกลับมาให้ฉันได้ และฉันจะสอนวิธีการเล่นแร่แปรธาตุให้ ขอให้ เอื้ออาทรของฉันเป็นที่รู้จักแล้วกัน ความเอื้ออาทรของฉันเป็นที่รู้จักแล้วกัน นี่จะเพื่อนมนุษย์ มันพอแล้วล่ะ มีงานให้ทำต้องเยอะ อืม โอเค ไปทำงานไป อันนี้เป็นอะไรครับ อัปเกรด อัปเกรด potion duration นะ ความแข็งแกร่งทนทานขึ้นนะครับ อ่า พอถือ potion เยอะขึ้น เบล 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 อันนี้อะไรอ่ะ อืม โอเค เอา เฮ้ย อะไรนะ เอ๊ะ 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 ลองดู อันนี้อะไรครับ Recovery Random More Health ก็ เพิ่มเลือดแบบ Random ครับ โอเค ร้านปรุงยาเราได้ปลดล็อกร้านปรุงยาเรียบร้อยนะฮะ ใน part นี้ <laughs> ในที่สุดเราก็เดินทางไปถึงชั้นสี่เรียบร้อยแล้ว ด้วยสภาพร่างกายที่สะบักสะบอมนะครับ แล้วก็ โดนคำสาปว่าทุกครั้งถ้าเกิดฆ่า monster ตายเนี่ย เราจะโดนลบ เอช พี Max ไปหนึ่งนะ ผมต้องหาอะไรกินซะหน่อยแล้ว เพื่อล้างคำสาปเหล่านั้น เอาละ พร้อมที่จะไปต่อกันแล้วใช่ไหม ผมอยากได้จังเลย ที่ล้างคำสาป ตอนนี้คำสาปนี้มันแรงมากครับ ลด Max เอช พี ฮะ โอ้โห แย่จังเลย ว้า ไปโดนตัวไหนมาก็ไม่รู้ รองเท้าอะไรนี่ โอ้ เดินบนอากาศได้ครับ โอเคเรามาแล้ว โอ้อืม ป้าบป้าบให้อือเอาเก็บโว้มียายาเราเห็นนายพ่นไฟใส่เราด้วยแหละ เมื่อกี้ใช่ไหม เอ๊ะไม่ข้ามกำแพงละสิ หลบก่อนฮะ จังหวะนี้คำนวณดีๆฮะ ยิ่งฆ่า monster เยอะ เราก็ยิ่ง สูญเสียพลังชีวิต max เอช พี เว้ย โอ้ให้ตายสิทำไมมันโหดร้ายกับเราอย่างนี้ เจ้าช่างโหดร้ายโหดร้ายมากๆโอ้ โว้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  พลอยม่วงพลอยม่วงปึ๊บ max เอช พี ผม ไม่ฆ่า monster มันก็ไม่ได้ไงครับมันก็ผ่านไม่ได้ไงล่ะ โอ้ย <laughs> โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีระเบิดเฮ้ยเดี๋ยว สองเม็ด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  ปาบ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  max เอช พี ผมลดไปทีละหนึ่งครับโอ้แย่จริง สภาพแบบนี้เอากุญแจแรกมา นี่เราคว้างไปเก็บได้ เราจะพยายามไม่ฆ่า monster แบบไม่จำเป็นนะครับ เฮ้ย ลุง เจอลุงอยู่ข้างล่างครับ ใช้สองดอก เย้คุยหน่อยครับปึ้ม อ้อสวัสดีท่านลูกค้า มันรู้สึกแย่ลงไปทุกทีเมื่อที่เดินลงมาที่นี่ มาดาม ฉันสามารถช่วยคุณได้ในบางสิ่งหรือเปล่า ดูรอบๆนี่สิมีเครื่องมือที่ลดราคาครึ่งหนึ่งเลยนะ เพราะว่าเห็นว่าคุณน่ะ มาปล่อยฉันออกไป โอเคลดราคาครึ่งหนึ่งเลยนะครับ มีทั้งระเบิดมีทั้งกุญแจนะครับเราก็เอาระเบิดระเบิดมีเจ็ดสิบห้าบาทเอง กุญแจด้วยเผื่อต้องเปิดขอบคุณมากครับลุง โอ้โหห้องนี้มันอะไรกันนี่ อ้อยหลบยังไงล่ะ โอ้ บอกเลยว่าเลือดผมลดลงทุกครั้งที่ฆ่า monster หนึ่งตัวนะครับ แต่มันต้องฆ่านะ มาเลยเออเออ ถ้าไม่ฆ่าได้ไหม ลบสี่สิบไปแล้วอะ โอ้ย จะไปได้ถึงชั้นไหนนะครับนี่ อ๋อ ยังไม่ซื้ออะไรดีกว่า เราลงไปชั้นต่อไปเลยฮะ จุดประสงค์หลักของเกมก็คือเราต้องหา อ่า ที่แผ่นดินมัน ไหว สาเหตุนะครับ แล้วก็ หาวิธีการที่จะหยุดแผ่นดินไหว ไอตัวปอลลิงนี่มันไม่นับใช่ไหม ไม่นับ โอเค <laughs> นึกว่านับด้วย โอ้โห จะโหดเกินไปละ เข้มแข็งไว้ เฮ้ย เดี๋ยว อันนี้เหมือนเป็นเพื่อนเราฮะ โอ้ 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 เอาเฮ้ย ตายไปหนึ่ง เอ้า เอ้า ไม่ใช่พวกเราเหรอ บ้าไปแล้ว ไม่ใช่พวกเราฮะ เมื่อกี้ไม่ใช่พวกเราเฉย เก็บทองไปเยอะ เพราะรอบนี้เรามีอันนี้ เราจะได้ทองเต็มจำนวนครับ เห็นว่าอย่างนั้นนะ อ่า ปึ๊บ มันก็คือ แลบูปิน โฮลี่อะไรสักอย่าง โอ้ย เริ่มข้างในรู้สึกว่าดันเจียนข้างล่างเนี่ยจะมี สีม่วงเยอะ ให้เราไปคราฟของ เยี่ยมไปเลย ปาบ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 ปุ๊บ ไม่ได้กินหรอก ช่วงนี้ผม ทำบุญมาดีนะครับ นอกจากต้องระวัง เอช พี ลดแล้ว ค่า monster ยังลดด้วย สุดยอดไปเลยครับท่าน นี่ทำอะไรได้ โอ้ น่าสนใจแต่ไม่เอาครับ <laughs> ความสุขชั่วคราวเราจะไม่เอาวันนี้ เราจะความสุขถาวรในการไปอัปเกรดข้างบนนู้นครับ ขอให้รอบนี้ได้ตังค์เยอะๆเลย โอ้โห monster มันแบบ มันโหดขึ้นเรื่อยๆนะเนี่ย โอ้ กบเขียด กบเขียด Necromancer ครับ ตัวนี้ มันเป็นพวกใช้ สัตว์ นะครับ มันก็คือกบเขียดนั่นเอง โอ้ ใจเย็นพี่ โอเคผ่านชั้นนี้ไป ให้ได้ฮะ อู้เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วนี่ศัตรูเราหมดเลยเหรอ ไม่ นี่ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว โอ้โหตายแล้วตายแล้วโอ้โหไม่อิมมูอันนี้ อันนี้ตีได้ฮะ ไม่สิ ท่าน โอ้ยตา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 ยแล้ว ต้องอัปเกรดตัวเองอีกขนาดใหญ่เลยฮะ โอ้ไฟดับแล้วด้วย Artifact โอ้ผมได้รองเท้าเดินบนอากาศมาไม่งั้นผมตกไปแล้วนะ Increase damage เพิ่ม damage เมื่อเราฆ่า monster ได้ฮะ เออ ให้มันได้อย่างนี้ อ่าไม่นะ <laughs> โคตรไม่น่าไว้ใจเลยจะไปดีไหม เอาละครับ นรกรอเราอยู่ไป บอสเหรอ เอ๊ะ สามารถซื้อไอเทมฟรีได้ทุก shop เลยเหรอ โอ้ นี่มันสัญญากับปีศาจนี่ เราจะถูกคำสาปไปด้วยนะครับ เปิดประตูต้องใช้เลือดนะฮะ Mirror Curse Reduce ลดพลัง โอ้โห ตายแล้ว เจ้าปีศาจ ทำไมไม่บอกเราก่อน อ๋อ มีสิ่งชีวิต กระพริบตาอยู่ที่ตรงห้าม มันมี รสชาติของมนุษย์อยู่หรือเปล่านะริมฝีปากของนายอยากกินผลไม้อีกสักคำไหมล่ะ ฉันแน่ใจนะว่าบางอย่างเนี่ยนายทำด้วยตัวเองได้ที่นี่แหละ เราจะได้ช็อปฟรีทุก shop รอบนี้มาหาตังค์ครับ โอเคท่าน ผมขอบคุณมากที่ให้ อุปกรณ์ที่มีประโยชน์มากๆกับผมมาโดยที่ <laughs> ผมก็โดนคำสาปเพิ่มอีกวะ ไปแล้วฮะ โดนคำสาปเพิ่มมาสบายใจ งานนี้
A few moments later.
เรามาถึงชั้นสาม จะไปรับคำสาปเพิ่มดีไหมเนี่ย คือถ้าเราได้อ่าเนี่ยครับ คือไม่เอาดีกว่านะ คำสาปมันยังโหดเลยนะครับ โอเคเราไม่มีกุญแจนะฮะ เดี๋ยวเราไปซื้อของก่อนแล้วก็ลงเลยดีกว่า คือรูปปั้นนะมันอ่า blessing หมายถึงว่าอวยพรให้เราจริงครับแต่ว่ามันก็แลกมาด้วยกับ การที่เราติดสถานะคำสาปอะไรแบบนี้นะครับ ซื้อของเลยจ้ากุญแจไม่มีซื้อไว้สักหน่อยดีกว่านะ น้ำยาอะไรวะ ไป ไปต่อกันเลย โอ้โหอุ้ย อือหือ ว้าย หลบยังไงให้พ้นถามหน่อยดิ ทำไมเยอะอย่างนี้เรา เอ้ยโอ้ตกใจครับนึกว่าหลุม <laughs> ดูดิเหมือนหลุมมาล่ะ ว่าโดนแล้วตกแล้ว ยัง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  มีกุญแจไหมเรามีหนึ่งดอกครับเมื่อกี้ซื้อมา โอเคแบบ artifact ดอกไม้อ่ะ เอาทำอะไรได้วะเนี่ย อืมได้ทองเพิ่มขึ้นนะครับ ในบางครั้งก็จะได้ทองเพิ่มขึ้น อันนี้ไม่เอา โอเคหลุมเยอะเหมือนกันนะ ไปชั้นต่อไปกันเลย เจอบอสกันอีก เราฆ่าบอสตะขาบไปแล้วหรือเปล่า อุ้ยมีแน่เจ้ากบกระโดดหยงหยง โอ๊ยโอ้โหหนัก รอบนี้มันเล่นแล้วหนักฮะตัวอะไรวะเนี่ย ตัวใหม่ทั้งนั้นเลย มาดิ มันเป็นสัตว์แปรดตัวใหม่ ตัวนี้ธาตุไฟแน่นอนครับอันนี้ธาตุพิษแน่นอนฮะ เจอนี่หน่อยเป็นไงฮะ มันเป็นกบหรือมันตะเกียงเหมือนตะเกียงเลยฮะ ตังยาวตังฉันไปไม่นะ ไม่นะไม่นะ <laughs> โดนคำสาปครับทำให้ตังลดลงหนึ่งบาทด้วยนะจะบอกให้เออ หนูตัวนั้นก็มันจะได้เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว นี่แน่ กุญแจแล้วฮะเสียใจจังเลย โอ้โหมามาแล้ว เตรียมหลบ ตัวนี้ห้ามเข้าใกล้เด็ดขาดฮะ กระโดดฟันฉับเลยนะ อยู่ไกลๆเลยครับ ลองเข้าใกล้ไหม นี่นี่นี่ มาแล้ว ว้ายหู ให้ตายเถอะเจ้าเร็วจริงๆ แหมมีทองซ่อนอยู่อยู่นุ้งไม่เห็นนะโอ้ย เอาละครับ ในขณะที่ผมอัดอยู่เนี่ยผมไม่รู้ว่าไฟล์ เกมมันเสียไปบ้างหรือเปล่านะฮะ เพราะว่ามีอาการไฟ ดับนะครับ แต่ว่าก็จะเอาเท่าที่เล่นได้ไปให้ก่อนให้ดูก่อนนะฮะ เนื้อนี่สามารถย่างได้นะครับ เฮ้ยโอ้ โอ้โอ้ เจ็บเจ็บหนัก อืมโอ้ โดนเข้าไปแต่ละดอกร้องจากเลยกูอุ้ยจั่ว โดนเข้าไปแต่ละดอกร้อง ร้องเลยครับ โอเคได้อะไรบ้าง เพิ่ม potion ตอนนี้คำสาปผมเยอะแล้วฮะ <laughs> Swing speed แล้วก็ทองไม่อยากได้คำสาปเพิ่มตอนนี้ คำสาปเยอะไปก็ไม่ดีนะครับถึงจะเบสเบสตัวเราแต่มันก็เป็นข้อเสียไอ้นี่นี่โอ้โหทองทองทุบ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 โอ้โหไม่สนใจแล้วฮะไม่โอ้มาดิมาเลยมามามาอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปขอหน่อย โอ้อะไรวะนั่นน่ะ ให้ตายเถอะเฮ้ยอย่าขโมย เยอะจังเลยอ่ะ โอ้โหบ้าบอเอ้ยตรงนู้นก็มีเออ มันขโมยของไปหมดเลย ให้ตายเถอะ นะครับเด็กๆโตไปต้องไม่ลักขโมยนะครับเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับอย่างพวกเจ้าสลามพวกนี้ทำมันไม่ดีเลยนะฮะ อย่าเอาเยี่ยงอย่างเด็ดขาดนะครับ กินเนื้อก่อนเลยอันนี้อะไรนะ เอาดิ เออ กล่องไม่เอาไม่เอา โอ้โหคำสาปเหลือแค่อันเดียวแล้วฮะตอนนี้ กระดูกหักเราออกไปแล้วครับ โอเคครับก่อนที่จะไปที่ห้องบอสเราไป โธ่ไม่มีกุญแจ ทำอะไรไม่ได้ครับไม่มีกุญแจนะครับ อะไรครับนี่อ่ะ ล็อกจากข้างในด้วยครับเนี่ย อันนี้ต้องใช้อะไรอ่ะ แปดคำสาปเลยเหรอ อันนี้อะไรอ่ะลองไหม <laughs> ถ้าเราใช้ กดใช้ไปเราจะโดนแปดคำสาปครับใช่ไหมเท่าที่ดูนะเพราะฉะนั้นมาลองกันดีกว่าครับ โอ้ my god มาเลย อะไรบ้างวะเนี่ย อ่า เสียเงินเพิ่มขึ้นถ้าตาย โอ้ ตายหาแล้ว อ่ะ อันนี้ enemy อีก มันเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ไม่รู้ครับคืออะไรบ้างล็อก โอ้โหตายแล้ว คือเปิดล็อกต้องใช้เลือดนะฮะต้องใช้เลือดในการเปิดล็อก ก็ดีถ้าเราไม่มีกุญแจเราก็ใช้เลือดอ่ะโอ้ยตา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 ยเพียบเลย ห้องนี้มันต้องดีนะ ถ้าเราลงไปเราก็ไม่ต้องสู้กับบอสถูกไหมครับ แล้วลงไป dungeon ต่อไปได้เลย นี่คือการแลกคำสาปมา แต่ ไม่เอาฮะ ผมสู้กับบอสฮะ ไม่ได้ครับเราต้องให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าเราเก่งกาจสามารถขนาดไหน เราสู้กับบอสครับ ทอมมี่รีเทิร์นภูมิใจเสนอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันใช้เลือดเปิดแล้วไม่ใช่ใช้กุญแจเปิดครับตอนนี้เราเอาเลือดเราแลก แลก artifact ฮะมา ไหนๆก็ไหนๆใช้โอ้ห้าสิบว่ะไหมล่ะเออ ได้อะไรเนี่ย take more damage มันบอกว่าอะไรเนี่ย berserk deal and take more damage ฮะ ถึงขั้นนี้แล้วจะไปยอมแพ้ง่ายๆได้ยังไง เฮ้ย มันไม่ใช่ ไอตัวนั้น มันคือไอตัวไหนวะ โอ้มาเลยอ๋อหกสิบ เย็ดแค่แล้ว เลือดโอ้ตายแล้วครับ โอ้โหมันไม่ใช่มันไม่ใช่หนอน มันคือตัวอะไรจ้าวาย วาย วาย ไม่น่าลงมาสู้เลยครับ ผมบอกเลยพลาดมากเลย แต่ผมไม่ยอมแพ้ฮะ เราเป็นคนเล่นเกมฮะเราต้องมีจิตใจที่มุ่งมั่นที่จะเอาชนะเกมและอุปสรรคต่างๆไปได้ ไม่ว่ามันจะมาในรูปแบบไหนก็ตาม มาสิครับผมรอเลย แล้วผมจะยิงให้มันตายยังไงครับเนี่ย มาแล้วครับท่านลงให้ดีลงให้ดีโอเครูปแบบพอจัดการได้อยู่ฮะ พอได้อยู่ฮะ โอ้โหมาเต็มครับโอ้เออ เอาดิแตกแตกแตก ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่มันต้องอย่างนั้นมันต้องอย่างนั้นโอ้โหแต่ damage แรงมากครับอย่าโดนเชียวนะ น้อยปับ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 แตกหูเลือดผม แย่แล้ว โอ้โหแย่แล้วครับแย่มากครับตอนนี้แย่หนักเลยหนักกว่าเดิมมึงมาเป็นคอสโบเลยอ้า กระโดดข้ามไปข้ามมาแตกสิแตกนิดนึงนิดนึงเท่านั้นนะนิดเดียวเท่านั้นครับนิดเดียวก็ป้อม โอ้ยอย่าไปยอมวะโอ้โหโดน damage ดิว damage โดนโอ้โหยี่สิบสามบ้าไปแล้วกูจะได้ ไม่ไม่ไม่ ตื่นเต้นสุดๆเร้าใจมาก นี่พี่แตกเหอะช่วยหน่อย เอาเลยครับตอนนี้โอ้โห มึงมาคู่เลย กระโดดเชือกครับ ช่วงนี้ไม่ต้องทำอะไรครับกระโดดเชือกครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแตก หน่อยนะหน่อยนิดโอ้โห กูกดอัดไว้เปล่าวะ โอ้โหสะใจฮะ เลือดเหลือแค่นี้ครับ ทำไมไม่ใช่หนอนวะ อันนี้ผมไม่ทราบแล้วว่ะเฮ้ยผมงง นี่กุญแจ คี โอ้ถ้าลงมาสู้กับบอสก่อนไม่ต้องโดนคำสาปสิบอันเนี่ย แม่เจ้ายังไงเราก็ต้องใช้กุญแจผ่านไปนะฮะ โอ้ย ให้ตายเถอะ ไปเลย เลือดเหลือสิบหก นี่คืออะไรครับ มาเลยครับอันนี้ผมต้องการนะค้อนแห่งสายฟ้า เทพเจ้าเมเนทอร์ แต่ว่าโดนคำสาปเข้าไปอีกฮะ เจริญพรละกู เอาละ part นี้โดนคำสาปหนัก มากครับ มากจริงๆครับ เอาเราเดินทางมาถึง Hell of Din นะครับ ไม่มี ผมไม่มีอะไรจะเสียแล้วตอนนี้ <laughs> จะโดนคำสาปเท่าไหร่ก็โดนไปฮะ โอเคฮะ เพิ่มเลือด เสียโกน้อยลงเรามีแล้วครับอันนี้เพิ่มเลือดก็ได้ครับ อะไรครับโดนคำสาปเพิ่มเสียอันนึงเป็นไร <laughs> โอ้โหมาดิ คำสาปขว้างช้าลงเซ็งเป็ด ขว้างช้าลงสางันนะกู เอาได้กุญแจว่ะ แต่ว่า ใช้กุญแจเปิดไม่ได้แล้วฮะโอ้โหมาแล้วครับ งานนี้โคตรมั่วแล้วฮะ เออเออเฮ้ยอย่าอย่าอย่ามาใกล้เลยตอนนี้แบบเป็นกังวลครับเลือดเจ็ดสิบเจ็ดฮะ เอา เฮ้ย เฮ้ย มึงจะมาฮิวตัวเองงี้เหรอ เออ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  อะไรบ้างโอ้เนี่ย โอ้โหโดน โอ้ พอโดนปุ๊บโดนคำสาป เท่าไหร่วะน่ะ โดน โดน damage เพิ่มตาย งอกมากเลยครับงานตอนนี้ โหงอก ผมทำใจก่อนนะสมาธิต้องมาแล้วตอนนี้คำสาปเรามันค่อนข้างแบบ หนักแน่นหนาหูมากฮะ ฆ่า monster นะครับแล้วก็ทำลาย item มันมีแบบ remove all curse ไหมอะ โอ้พี่เอ้ย เลือดเหลือหกแล้วครับผมว่าผมไม่รอดชั้นนี้แหละ นั่นไง อุ้ยเก้าพันเหลือเท่าไหร่อ่ะ เหลือห้าพัน โอเคครับท่านผู้ชมก็ <laughs> ฆ่า monster ไปครับอันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่เราได้มาครับ buff เนี่ยมันไม่บอกคำสาปด้วยล่ะ โอ้โหสุดๆนะฮะรอบนี้มันไม่ธรรมดาเลยจริงๆเชียว ผมเจอบอสที่ไม่ใช่บอสหนอนนะฮะรอบนี้คืออะไรวะ อย่างวะเนี่ย โอเคครับได้ตังค์มาห้าพันแหละคราวนี้แหละ ก็โอเคนะครับเราก็ได้ฆ่าบอสไป อีกหนึ่งตัวแล้ว สำหรับชั้นแปด แปดเนาะยังไงเนี่ยเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับเดี๋ยวผมจะไปลุยต่อให้ให้มันทะลุชั้นเดิมไปนะครับ ก็หวังว่าคงไม่เจอบอสซ้ำนะครับชั้นแปดแล้ว ตอนนี้ก็คงต้องเล่นกันต่อไปด้วยความอดทนและมุมานะนะครับสำหรับเกมตายยันหว่างนะครับ โอเค Undermine ครับกับผม TOMMYCASTER ขอลาไปก่อนใน part นี้นะครับเจอกันใหม่ part หน้าสวัสดีครับ